สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะจ๊ะขอตังค์ห้าบาท <laughs> ประเด็นแล้วจริงๆเนี่ยที่ใส่เสื้อเอาผ้าคีริ้วมาทำเสื้อเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกก็คือมันจะเซ็กซี่เกินไปนะครับกลัวกลัวมีแนวแนวโน้มของการแบบนะ ออกแนวโชว์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวติดกฎ YouTube อีกนะครับก็เลยไปหยิบผ้าคีริ้วซึ่งเป็นเสื้อผมเนี่ยมันขาดหมดแล้วแหละนะครับเพราะปกติเนี่ยถ้าใครเป็น เอฟ ซี จริงๆส่วนใหญ่ผมจะถอดเสื้อนะครับแล้วก็ลุยงานกับม้านะครับวันนี้ถึงคิวจะต้องอ่าแต่งเล็บม้านะครับแต่วันนี้จะแต่งบัวก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าก้านพลูเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของอ่าความขี้เล่นการแย่นะครับเป็นม้าตัวผู้เนี่ยมันจะมีเขี้ยวนะครับนี่ภูโชว์เขี้ยวก่อนลูกนี่ไอ้ภูเนี่ยเขี้ยวมันแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเขี้ยวมันออกมาแบบนี้นะครับตรงช่องว่างเนี่ยนะอ่าทั้งสองข้างเลยนะครับข้างนี้ด้วย นี่นะครับ อยู่ดีกันที่ภูนี่นะครับเขี้ยวมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เขี้ยวม้านะครับอันนี้ม้าห้าขวบนะครับ ไอ้ภูอ่ะห้าขวบไปเมื่อมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี จะรู้ว่ามันขี้อ้อนใช่ไหมมันขี้อ้อนมันชอบกอดนะครับอย่างคลิปล่าสุดที่ลงคลิปคลิปไปก็ใช้จะงอยปากดึงเข้าหานะครับอันนี้คือนิสัยของมันจริงๆมันจะอ้อนจะแย่จะแบบอะไรไม่รู้พ่อมันแหละนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละกับผมนะกับคนอื่นมันจะไม่เท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเล็บแล้วก็ดูเวลาม้าอ้อนนะครับว่ามันเป็นยังไง ยามันจะเหยียบไอ้ผี เอาขามาให้ดีเอามา เอาขามาดีๆไม่ต้องดึงไปกอดหรอกดูดูมัน อันนี้ก็จะเป็น มึงก็แฟะเกินไปภู อันนี้นะครับก็จะ อันนี้ก็จะเป็น บัวมันนะครับบัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะแต่งนะครับเพราะว่า ตรงนี้ความจริงต้องตะไบตัดออกอีกนะครับต้องใช้กรรไกรตัดนะครับ ต้องเป็นตัวนี้แต่เดี๋ยวผมจะไม่ไม่ไม่แต่งทั้งหมดนะครับแต่คลิปนี้จริงๆอยากให้ดูไงว่าอ่า ถ้าถ้าเรา ถ้าเราฝึกม้าไว้นะครับมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าถ้าไม่ฝึกไว้เนี่ยอย่าดิ มึงนี่นะ นี่นะครับ ประเด็นแล้วเนี่ยคลิปเนี้ยจะให้ดูเรื่องของการที่ไอ้ภูมันกวนอืมแล้วก็ความความที่ทำไมเราไม่ เราไม่ใช้ขุมนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นอันเก่านะเดี๋ยวเราจะเปิดร่องนี้นะครับไม่ไม่ให้ขี้อ่ะ ไม่ให้ขี้มันยัดหรือดินยัดนะครับ ใครดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นลักษณะนี้นะอันนี้คือที่เราทำร่องไว้นะ อันนี้เราทำร่องไว้แบบนี้นะครับขี้มันจะไม่ยัดนะครับ เฮ้ยป่วย ย้ายได้เฉยละไปตุ้ยเรื่องตุบานเราบานเราไหวผัว อย่างบางคนนะครับเวลาเขา ทำเล็บม้าทำอะไรเงี้ยถ้าเราเห็นต่างประเทศใช่ไหมเขาก็จะดึงนะครับ มีเชือกขึงไว้ซ้ายขวาเพื่อให้หน้าม้าหน้าตรงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าม้าเนี่ยจะกัดเขาหรือเปล่านะครับเพราะบางทีอ่ะคนที่เขาเป็นช่างเล็บช่างเกือกจริงอ่ะ เขาจะต้องไปเจอกับม้าที่ อันนี้คือเซนส์ของมันนะครับมันถอยหลังเห็นไหม อันนี้เซนส์ของมันนะครับมันถอยหลังนะมามานี่เดินมานี่ เดินมา พวกเนี้ยนะครับถามว่าทำไมถึงผมชอบผสมม้าใช่ไหมแล้วทำไมเลือกผสมฟรีเชียนนะครับสโนก็แอนดาลูเซียนะเพราะว่าเซนส์เท้าเขาไวแบบนี้แหละมันอ่อนมันมันสอนได้ง่ายอยู่ดีๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา นี่ยก ดูกันแบบนี้แหละ แล้วชอบขี้เรี่ยราดเลยนะ ขี้ไม่เป็นที่ไม่เหมือนพี่มัจฉาเลยมึงอะ เราก็จะเปิดประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยต้องแต่งเล็บตัวนี้อีกทีนะครับอันนี้เราจะเป็นการแต่งใต้พื้นก่อนนะ แต่งพื้นก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็แล้วเราก็จะตัดเล็บอีกทีนึงครับนะเราไปฝั่งนี้ภูมานี่ดิ มานี่เดินมาเดินมา เออมีดมีดมีดอันนึงเดี๋ยวก่อนอยู่ดีก่อนอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี อย่า สังเกตไหมว่าก้านพลูนะครับก้านพลูจะพยายามเอาปากมาเอาอะไรมามาคอเคลียร์คอเคลียร์หมดเลย ไอเหตุผลแบบนี้แหละถามว่าถึงทำไมเวลาทำงานแล้วไม่ใส่เสื้อนะครับเพราะว่าเหม็นทั้งตัว อันนี้เกิดจากช่วงหน้าฝนนะครับบัวเบอร์มันก็จะแฉะใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ อยู่ดีนะภูนะ ยิบเมื่อยปากกันนะ แต่งเล็บยังไงให้เมื่อยปาก นี่ฮะ อันเนี้ยถามว่าถ้าเราทำมุมป้านแบบนี้นะครับเพราะว่า เพื่อที่จะให้ ขี้หรือดินนะครับไม่อัดนะครับไม่อัดในร่องแล้วบัวมันจะแฉะนะครับ นี่อย่างนี้ ให้มันประมาณนี้นะครับก็คือไม่ตีเกือกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขี่ออกข้างนอกแล้วก้านพลูก็ยังไม่ได้ฝึกขี่อะไรเลย ยังขี่ไม่ได้ครับเนื้อยังไม่เต็มอันนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราจะต้องตัดเล็บออกนะครับตรงเนี้ยเป็นส่วนที่เกินมาเราจะต้องตัดทิ้งนะครับ เราก็จะใช้กรรไกรตัดเอาแต่ทีเนี้ยมันยังแต่งเล็บไม่ได้แต่ถามว่าถ้าตัดให้ดูได้ไหมได้นะครับนี่นะครับ เราก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ดูดีพู อันนี้มันเป็นส่วนเกินนะก็เหมือนเล็บคนนะครับ อ่า นี่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอา ตะไบมาปัดอีกนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ไม่แน่ไม่รู้จะไปถึงเวนั้นหรือเปล่าทำไปทำมาบางทีไม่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 ก็ จบด้วยการทำเรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับ มันจะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเล็บส่วนเกิน ทีนี้เนี่ย มันก็จะต้องแต่ง อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับอันเนี้ยอันนี้คือน่าจะต้องทำทั้งหมดแล้วเดี๋ยวก่อน แต่อันนี้จะให้ดูก่อนว่า มันกวนพ่อเป็นยังไงนะครับ คือ คนที่จะเลียนแบบได้นะครับก็ควรที่จะมีความสัมพันธ์กับม้าเยอะหน่อยเพราะว่าตัวผู้อ่ะมันกัดมันแงบจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันคันฟันมันด้วยวัยมันนะครับเออแล้วก็อ่าอย่างผมเนี่ยมันแงบไหมมันก็แงบนะ ไอ้ผู อ่ะ แบนแล้ว เห็นไหมความอ้อนมันอะความอ้อนของมันนะ เสื้อพ่อมึงก็แบบว่านี่มากเลยอ้างชี้โกงมากเลย <laughs> อยู่ดี เจ้าเจ้าสำนักพระกยาจกเนี่ย อ่ะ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 ดีดี มานี่มาเดินมาจะทำขาหลังมานี่เดินมา เดินมา เอาขามา อันนี้นะครับก็จะเป็นความผูกพันนะครับที่มีแต่ถามว่า อ่ามีการ สั่งสอนกันไหมมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสืบนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยตามใจก็ไม่ได้นะ บางทีม้าตัวผู้อ่ะถ้าเราไม่ปามถ้าเขาทำได้หรือตัวเมียก็ช่างนะครับ ถ้าเราไม่ปามเลยเนี่ยเป็นเรื่องนะครับ เสื้อเสื้อใครจะเอฟก็ได้นะ ลุงลังแบนนะครับ เช็ดเหล็กเช็ดทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ ผมก็ไม่อยากจะถอดเสื้อไงเพราะว่าเดี๋ยว YouTube นะครับมีปัญหา เดี๋ยวจะว่าเซ็กซี่อยู่ดิ การอยู่หน้าฝนนานๆนะครับ เหตุผลหนึ่งทำไมต้องทำอ่า ทำมาคอกใหญ่นะครับสี่คูณหกนะใน Maesot นะครับเพราะว่า Maesot เนี่ยจะได้อิทธิพลฝนจากพม่านะครับ แล้วก็ อ่ามันจะตกยาวกว่าบางทีในประเทศไทยหยุดแล้วนะครับแต่ Maesot ยังไม่หยุดเพราะว่าได้จากฝนจากพม่ามานี่แหละนะครับก็เลยเราต้องทำคอกใหญ่ไว้ก่อนแล้วก็สิ่งที่ตามมานะครับก็คือ ความชื้นความแฉะของบัวอยู่ดีบัวอยู่ดี เนี่ยนะครับก็คือแบบ เนี่ยไม่งั้นน่ะบัวมันจะมีผลเพราะอะไรเพราะว่าเวลาไปขี่ม้าไม่ได้ตีเลยมึงหรอกแค่ปามึงเฉยๆ ม้านะครับส่วนหนึ่งที่จะยืนไม่นิ่งหรืออะไรเงี้ยก็เพราะว่า อ่ามีแมงกวนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระวังนะครับ เมื่อกี้ที่กันภูยกขามันโดนน่องเนี่ยคือมันสะบัดแมงมันรำคาญนะครับแต่มันไม่ได้มีเจตนาทำร้ายคนนะ อันนี้ต้องดูเจตนาด้วยนะ ไม่ใช่ เอ อาร์ เอ อาร์ โดนนิดโดนหน่อยตีม้าตะพึดนะครับ แต่ถามว่าเออถ้าโดนแล้วเราก็เออโดนคนนะแล้วมันก็รู้ว่าผิดนะเราก็แปะมาหน่อยนึงขู่มาหน่อยนึงนะครับ แต่เรารู้เหตุแหละว่าแมงกวน แต่เพื่อให้ ไม่ให้มันย่ามใจนะบางทีมันคิดไปเลยว่าเฮ้ยคนยอมอย่างเงี้ยมันเป็นจิตวิทยาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามครับ ดูด้วยดูให้มันสมเหตุสมผลด้วย จุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บดิมาเอาตามมาเอาตามมาอืมอืม เหนื่อยเนี่ยไม่ไม่เล่นปากไม่เอา มีแมงนี่ไง เนี่ยเนี่ยครับ นี่ นี่ ถ้าถ้ามีถ้าไอเนี่ยจะเหมือนหน้าตาเหมือนแมงวันเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะอ่า เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าดูดเลือดเนี่ยแม้ม้ามันจะไม่อยู่นิ่งนะครับเมื่อกี้ที่ก้านพลูดีดผมเนี่ยก็คือ ยกมาแค่นี้เองเพราะว่ามันรำคาญแมงที่เกาะขาอยู่ครับต้องการไล่แมง โดนนี่เลยโดนโดนนี่นิดเดียว แต่ทีเนี้ย ไม่ว่ายังไงก็ดีถ้าโดนคนก็ควรที่จะต้องตีเขาหนึ่งทีนะครับเพื่อเป็นการให้รู้ว่าโดนคนอ่ะมันไม่โอเคนะครับไม่สมควร ฮะ ทำเลยไหมเล็บอ่ะฮะ ไหนๆก็ไหนๆละแป๊บเดียวเอง ไม่สวยเลยว่ะ มางั้นไหนๆก็ไหนๆครับเดี๋ยวทำเล็บให้เสร็จให้ดูเลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมเผ้าที่ลุงลังนี่ไม่ได้เกิดจากอะไรนะ ก็คือ ไม่ได้อาบน้ำนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับอาบไม่ได้กลัวไม่สบายนะครับ มาเอาขามา เอ้ยเอาขามาเอาขานี้มา อืม อยู่ดีๆภูไม่ดึง ขาตรงนี้นะครับเราก็ตะไบไล่ตะไบไล่ก่อนนะครับถามทางก่อน นี่นะครับถ้าถ้าไม่ได้เสียอะไรมากนะครับ คลิปนี้เนี่ยอ่าคลิปทำเล็บก็เคยทำไปแล้วนะแต่คลิปนี้อยากให้ดูนะครับว่า ม้านะครับถ้าถ้าถ้าฝึกกันไว้ได้ก็ดีนะครับถ้าเป็นในบ้านนะแต่ถ้าซื้อของคนอื่นมาก็อย่าชะล่าใจนะครับ มันจะกวน ถ้าซื้อมาใหม่นะ ดีดีภู ไอ้ภูหัวพ่อมึง มันจะเสร็จไหมล่ะวันเนี้ย เล่นจังเลย แมงกวนนะครับอยู่ดีก่อนดีตีให้ อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีตีให้ เรียบร้อย นี่ อันนี้ฝึกมาจากสำนักเส้าหลินนะครับ นี่ความจริงจะใช้ตะเกียบนะครับปกติใช้ตะเกียบนะครับอันนี้ก็ไม่มีตะเกียบ โคตรขี้โม้เลยใช่ไหม <laughs> จุ๊กอ่ะโอเค ทำเล็บเองสนุกไหม ปวดเอว บอกเลยเลย ปวดเอวปวดหลังนะครับ ก็ ปวดเอวปวดหลัง โอ้ มันรู้ชื่อมันนะ เรียกมันก้านพลูก้านพลูนะไอ้ภูไอ้ภูไอ้ภูมันรู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะ อย่าเธออย่าเสริมน้ำหนักให้ดิ หนัก วางก็ไม่เท่าไหร่หรอกมึงไปเสริมน้ำหนักให้อะ โอ้ย คนเขาเปิดมาดูกลางคลิปนี่เขาคิดว่าพ่อมึงอะ เป็นอนาถาแน่เลย แต่งตัวไม่เคยดีสักอย่างเลย นะ เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับถ้าถ้าจะเอาให้ให้เสร็จเร็วๆนะอยู่ดีก่อน เบาๆหน่อย อ้อนอะไม่ว่าหรอกกูแต่มึงอย่าลงน้ำหนักเยอะ ถามว่าถ้าเป็นบางบ้านนะครับที่ที่เขามีประสบการณ์นะ ไม่ใช่แบบอันนี้นะไม่ ถ้ามีประสบการณ์เขาจะบอกว่าถ้าเป็นม้าที่บ้านโดนงับหลังไปแล้วนะครับ ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องๆหนูๆนะครับที่ดูอยู่ หรือใครก็ช่างนะที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ย ก็ดูแล้วก็อย่าเลียนแบบนะ อันนี้คือเราเลี้ยงมาแต่เล็กนะครับก้านพลูผมทำคลอดมาเองนะครับแล้วก็เลี้ยงมาแต่เล็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีการปามกันไหมมีนะครับ ตีกันต่อเมื่อผิดอย่างเงี้ยมี ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยไม่ตีเลยไม่มีนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับระหว่างม้าตัวผู้กับตัวเมียถ้าถามนะว่าอาม้าเพศไหนนะครับขี้กัดกว่าขี้เงียบกว่าบอกได้เลยตัวผู้นะ ตัวผู้ ตัวผู้มันจะมีพลังงานเกินส่วนเกินเยอะนะครับ เนี่ย มันจะยุ่ยแบบนี้เลยนะครับมันจะไม่มีความแข็งเลยมันจะแบบ เป็นชั้นแบบนี้นะครับไม่ดีแล้ว พอชั้นไกลปุ๊บนะครับเราก็ ต้องมาไล่นะครับตะไบไล่ อย่าต่อเสื้อ ปูปูมานี่ก่อน ปูก่อนมานี่มานี่เดินมานี่เดินมานี่ มานี่เดินมานี่ เดินมา มานี่เดินมา จะเหยียบเหล็กให้ไอ้หำเออ หยุด เอาตัวไปด้วย เออโอเค อืม มาเอาขามา ขามา อึ๊บ นี่นะครับ อ่า มันจะบานอยู่แบบนี้นะครับเล็บที่มันยุ่ยเนี่ยเวลาช่วงหน้าฝนนะครับมันจะยุ่ยมันจะบานอยู่แบบนี้นะมันจะเกินเล็บยุ่ยดี นี่นะครับมันจะบานอยู่แบบนี้นะมันจะบานส่วนเกินเป็นส่วนเกินแบบนี้นะ เราก็ตัดนะครับ แต่ซึ่งความจริงปกติผมจะ อ่ายกขานะครับแล้วก็ตัดก็มันจะดูลายง่ายกว่าการยกขาดูแบบนี้นะฮะ นี่ เนี่ยถ้าเรายกขาไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าที่มันผุไปใช่ไหม เราต้องยกแบบนี้นะถ้าตัดจริงๆนะ แต่ทีเนี้ย อ่า ก็ต้องดูนะครับว่าส่วนไหนมันไปไม่ไปหรือมันมันสึกมันสึกเป็นบางที่นะครับ เราก็ ตัดเฉพาะบางที่แล้วก็เลี้ยงเล็บไว้ก่อน แล้วก็เวลาเราอัดไบโอตินอ่ะ มันก็ได้เข้ามาแทนที่นะครับยืดดันดันดันเล็บที่ไม่ดีออกไปนะครับมันจะลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันมีแค่ขอบนะครับเดี๋ยวเราก็ มาดีมากเก่ง เรียบร้อย ดูนะครับสีข้าง เรียบร้อยนะครับ อันเนี้ย เราก็ค่อยทำนะครับ ทำแต่ผมไม่ทำหรอกตอนนี้อยากถอดเสื้อมากเลย เหงื่อแตกซิกเลย อยู่ดีดิอ่ะเหงื่อเช็ดเหงื่อพ่อมากอ่ะ <laughs> กัดหู ไอ้ภูมันนิ่งนะเพราะฝึกมาเยอะนะครับแล้วก็นิสัยจริงๆอ่ะขี้แย่ไม่เท่ามัจฉาแต่มันขี้อ้อน เนี่ยหูอ่ะ เห็นไหมไม่หนีด้วยเห็นไหมหูมากัดหน่อยกินหูหน่อยดีกัดหูหน่อยจะกินหูม้ากัดหน่อย <laughs> ทีหูมึงอะมึงห่วงทีมึงปากมึงมึงไล่กัดคนอื่นเขา ฮะ ดีก็มีปากเหมือนกันไงดีกินหน่อยนึง อืมอร่อยว่ะกินหูหน่อย อืม ฮะ อืม อันนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันขี้อ้อน เหงื่อแตกเลย อันนี้ก็เดี๋ยวรอ รออีกขวบกว่าๆนะอีกปีกว่าๆไม่ขวบกว่าอีกปีกว่าครบเจ็ดขวบนะครับก็จะขึ้นขี่กัน ก็เลี้ยงม้าใหญ่ใช้เวลาหน่อยนะครับก็จะถามว่า ถ้าเลี้ยงแล้วให้ความรักความผูกพันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดู อันนี้ความผูกพันความผูกพันที่มีตาตบกะโหลก มันเขี้ยว เนี่ย อะไร อะไรจะเอาอะไรจะอ้อนอะไรหนา มึงเป็นม้าไม่ใช่พญานาคมึงต้องมารัดกูขนาดนี้ อันนี้มึงชาติที่แล้วเป็นนาคหรือเปล่าฮะ รัดซะขนาดนี้ หืม กัดหูนะกินหูนะ กินหูนะกินหน่อยอ่ะกินหูหน่อย อืมกินปากด้วย ถ้าปากมันกลัวมากเลยเพราะกัดปากมันเพราะมันเป็นแงบนี่แหละมันแงบไปเลยกัดปากมัน อันเนี้ยก็จะเห็นนะครับว่า อ่าข้อดีข้อเสียมันมีอยู่ถ้าเป็นต่างประเทศหรือที่อื่นนะครับในไทยก็มีเขาใส่ขุมนะครับใส่ขุมแล้วเขาก็จะมีเชือกมัดหนึ่งเส้นเชือกมัดหนึ่งเส้นเพื่อให้ม้าหน้าตรงนะครับไม่เอี้ยวไปหา หาคนทำเล็บให้ครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ safe ในกรณีที่นะครับเราไม่รู้จักนิสัยม้าแต่ในกรณีที่เราซื้อม้ามาใหม่ก็แล้วแต่หรือช่างเล็บที่เขาทำนะเขาก็กันเรื่องนี้ เนี่ยดูมันนิ่งไหม กัดหูนะ กินหูนะ กินหูนะกินหูม้านะนะกินหูม้า กินหูม้า คนมา คนไอ้ภู โอเคนะครับใครดูอยู่ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยแล้วกันนะครับดูแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับผมเองก็อยากจะถอดไอ้เสื้อผ้าคีริ้วนี่เต็มทีแล้วถ้าไม่ติดยาถ่าย ยูทูบ เนี่ยจ้างให้ก็ไม่ใส่หรอก โอ้ยพอแล้วโซน